ยาฮู กลับมาแล้วครับสำหรับเกม Riders Republic นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง อ่า นี่ฮะ เราก็ได้เห็นรถคันนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่รถผมนะ เออ มันมันขับไม่ได้ มันเป็นฉาก นี่ฮะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาไปอีเวนต์ตรงนู้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นประมาณไหนนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็น อ่า นักปั่นของเรานะฮะ แล้วเราก็จะไปจุดนั้น เฮ้ยโหไกลเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บ อืม มันโบมันโบ มันจะไปถึงไหมวะ ทางนี้ แน่ใจนะครับ เฮ้ย เลี้ยวแล้ว เฮ้ย น่าจะไปได้นะ ไปต่อฮะ ไม่แรงพอว่ะ อ้าว ล้มเลย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนบ้าง นี่เลย เราต้องใช้เครื่องยนต์แบบนี้นะ <chuckles> ซึ่งเขาเอาไว้วิ่ง เอ่อ หิมะใช่ไหม แต่เราท้องถนนเนี่ย อ่ะ มันก็ไม่ได้แรงต่างกับจักรยานเลยนะเนี่ย <chuckles> เออ มันไม่เหมาะกับสภาพถนนนะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา เราลัดไปทางนี้ได้ปะ เนี่ย พอมาอยู่หิมะแม่งโคตรแรง อ๋อ เดี๋ยวเราลองอันนี้นะครับ ถึงแล้วมา โอเคนะฮะ อุ้ย ป้าย Red Bull อย่างเยอะ มาดูกันว่าจะเป็นอีเวนต์แบบไหนนะ อ่า ได้ใช้จักรยานนะครับ น่าจะเป็น อันนี้เป็นเสือหมอบนะ โอเค ได้ได้ได้ มาลองดู เจ้าปะเจ้าเจ้าปะเจ้าเฮ้ย ชุดอะไรเนี่ย โอ้โห ชุดก็เท่ เป็นชุดไอ้นี่ฮะ เป็นชุด เอ่อ เอ่อ ซามูไร ซามูไรญี่ปุ่น ใช่ไหม น่าจะ อะ หืม ไม่บอกเลยว่ามี ไปแล้ว เอาแล้วทำไมสวน สวนกันล่ะเมื่อกี้ นาย นาย นายมั่วแล้วแหละ นี่ฮะ เสือหมอบครับ ไปแล้ว เฮ้ย จะปะ จะ โอ้โห แม่ง ดูดิ มันแบบ มันขวางเราแบบโคตรโหด ถอยนะครับ ถอยนะครับ มาแล้วฮะ นี่ เป็นไงล่ะ ไม่มีล้ม ที่หนึ่งจนได้ครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงกลาง เออ เข้าตรงกลางเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างไหม อ่ะ โอ้ย โอ้โห แม่งเปลี่ยนปุ๊บ กูไปเลย เปลี่ยนมุมมองกัน เปลี่ยนมุมมอง สะกิดนิดนึงฮะ หน้าเทาเลย สะกิดที เฮ้ย จึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ นี่ เฮ้ย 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 ไปแล้ว โอ้โห โคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง เอาแบบนี้ดีกว่า ไม่มีใครตามมาเลยนะ ทิ้งห่างจัดอะ จ่าฝูงเลยเนี่ย อุ๊ย อื้อฮือ ชมไม่ได้เลย เดี๋ยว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  มันสามารถพลิกล็อกกันได้นะฮะ ทุกวินาทีนะฮะ ถ้าเรา เอ่อ ประมาทนะฮะ การขับขี่ทุกอย่างนะฮะ เราต้องค่อยๆไป คือเหมือนไม่มีใครตามมาจริงๆด้วยนะ ถ้าเรา เราหมุนกล้องไปดูได้ปะ นี่เราขับแบบนี้แม่งมาแล้ว อ้า มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไปแล้วดิ ทิ้งห่างก่อนเลยฮะ เอ้า ต้องรีบ ต้องรีบ ตั้งหลัก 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 เหมือนจะตามมาแล้วนะ แล้วก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วด้วย นะ โอเค ใกล้ถึงหรือยังวะ ไม่ใช่ดิ อุ๊ย ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง เฮ้ย อย่า โอ้ย โอ้โห โอ้โห โคตรใกล้ ประชิดมากที่สอง ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย อย่า อย่า อย่าครับ เอ้ย โอ้โห อันนี้ โอเค ยอม ยอม จังหวะนี้ยอม ตามไปเลยดิ นี่ นิดหน่อย นิด นิดนึง นิดนึง ไปแล้ว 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 โอ้โห เอ้า ที่หนึ่งตอนไหนวะ แซงตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยาฮู โคตรมัน เสือหมอบแม่ง เจ๋งวะ หมอบอย่างเดียวเลยดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ออก ออก ล็อกนู่นล็อกทาง ไม่ได้ ไม่ได้ ใกล้ถึงแล้วแหละ นะ ใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ มั่ว ดิฟโชว์ จึ๊บ เปลี่ยนมุมมองกันหน่อย นี่ข้างๆเลย แล้วเราก็ รอจังหวะ เฮ้ย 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 เหมือนจะมานะ ที่สองเหมือนจะมานะ ไม่มาว่ะ เอ้า นี่แหละ ในการที่เรา เปลี่ยนดีกว่า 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 เฮ้ย โอ้โห มันแซง ไม่ได้การแล้ว ทำเป็นเล่นนะเรานะ ไอ้เจ๊ ไม่ได้ ที่หนึ่งต้องเป็นเรา โอ้โห เป็นไงล่ะครับ ซามูไรพเนจร อยากได้ชุดนี้ป่ะ แต่ว่าอยากได้สีอื่น ที่หนึ่งฮะ นี่ ทำเวลาไป สามนาทีสี่สิบหกนาที สามนาทีสี่สิบหกวิ เออ แล้วที่โหลก็คือ เจ็ดนาที โอ้โห โคตรห่าง เป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย คนคนนี้ นี่ เป็นไงฮะ ชุดโคตรเท่ เพิ่งเห็นข้างหน้า โอ้ สุดยอดไปเลย เป็นไงล่ะ นี่แล้วเราก็แวะดูนิดนึง คือเกมเนี้ยมันไม่ใช่แบบจะแข่งอย่างเดียวนะ เราก็ต้องแบบเสพบรรยากาศสิ่งที่เขาสร้างมาหน่อยนะฮะ เออ มันสวยไหม นี่นะฮะ นี่คือ พื้น พื้นที่ตรงนี้มันดีดี เท่ๆ แต่เราก็เบิกมาหน่อยดิ เออ เบิกมาหน่อย นะ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา เอาเป็นอันนี้ เฮ้ย เหมือนจะได้มาใหม่ป่าวะเนี่ย <chuckles> อันนี้เป็น นี่ เปลี่ยนคนแล้วด้วย โอ้ น่าจะเป็นการ อ่า ขึ้นเขานะ ไม่ได้ เราต้องลงสวนไปแบบนี้ นะฮะ เราก็ปั่นไป ยูฮู แซง แซงยีราฟก่อน ไหนเขาไปทางไหนกัน นู่นนู่นเขาไปทางนู้น คือเดี๋ยวเราจะไปไต่สะพานกันดีกว่านะ รู้สึกว่าสะพานนี้มันเท่ดีว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ อาริงาโต จุ๊บจุ๊บ เย่ อะ อ้าว อะไรวะ